ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง และในคลิปนี้เราก็จะมาส่องชีวิตของคุณและชีวิตของศัตรูนะคะว่าชีวิตของใครดีกว่านะคะใครประสบความสำเร็จกว่า ใครมีสิ่งดีๆ มากกว่ากันสมบัติพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์นะคะ ทุกคนมีการสร้างวิบากกรรมนะคะแตกต่างกันเนาะชีวิตของเราจะดีนะจะเลวหรือว่าเจอสิ่งไม่ดีเนี่ยนะขึ้นอยู่กับกรรมที่เราเคยทำไว้นะคะแต่เราจะมาดูกันสิว่าปัจจุบันนี้แล้วก็อนาคตของคุณเนี่ยนะคะระหว่างคุณกับศัตรูชีวิตใครจะดีกว่ากัน ลัคนาราศีที่โดดเด่นนะคะ Saturn คนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟจูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัสธาตุดิน Sun คนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ Moon ราศีมีนราศีกรกฎ มาราศีเมษราศีพิจิก Scorpio ราศีพิจิกธาตุน้ำอควาเรียสราศีกุมธาตุลมวีนัสราศีพฤษภธาตุ ราศีพฤษภแล้วก็ราศีตุลนะคะตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณนะมี 19 17 18 8 13 11 14 แล้วก็ 16 นะคะ เรามาดูกันสิว่า สถานการณ์เหตุการณ์นะคะเรื่องราวสิ่งที่คุณเจอเนี่ยคุณไปเจอเรื่องอะไรมาเป็นกรรมเกี่ยวกับอะไรนะ กรรมในอดีตหรือว่า กรรมที่คุณทำก็ได้นะคะอดีตปัจจุบัน พลังงานของคุณพลังกรรมของคุณเรื่องราวของคุณนะคะ อุ๊ย ไปเจอกรรมอะไรมาคะ มีคนพยายามที่จะขัดขวางความเจริญก้าวหน้าขัดขวางความสำเร็จของคุณนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังล็อกล้อรถคุณ นะครับแล้วก็มีคนแอบที่จะแทงข้างหลังคุณ แอบพูดจานินทาใส่ร้ายป้ายสีคุณด้วยนะคะหรือว่าแอบเล่นงานคุณลับหลังไม่เปิดเผย นะตัวของคุณเองเนี่ยเหมือนกับ น่าจะมีพลังงานของคนที่เหมือนกับว่า คุณอาจจะ คาดเดาไม่ออกหรือว่าเดาไม่ถูกว่าคนที่เหมือนกับมาจับจ้องดูชีวิตของคุณเนี่ย เป็นพลังงานของคนที่อาจจะ มี พฤติกรรมมีนิสัยของนะเพศที่3 LGBTQ ได้ ชีวิตของคุณนะณตอนนี้เวลานี้อยู่ท่ามกลางความสุขอยู่กับเพื่อนอยู่กับสังคม อยู่กับสิ่งที่คุณทำนะคะแล้วก็ตัวของคุณเนี่ยจะได้เจอคนที่ดี เจอกัลยาณมิตรที่ดีเจอเพื่อนที่ดีเจอคู่รักที่ดีคนรักที่ดีเข้ามาหาคุณ ช่วงนี้นะคะคุณอาจจะเจอวิบากกรรมปัญหาการเงินนะคะการเงินฝืดเคืองหรือเปล่านะคะ ขายหุ้นไม่ได้ <laughs> นะธนาคารนะไม่ค่อยจะรับเรื่องเลยทุกวันนี้นะคะรับเรื่องยากมากปกติ ปกติเนี่ยนะประมาณที่แบบยื่นเรื่องขายหุ้นไป3วันก็จะได้เงินคืนแล้วแต่ทุกวันนี้นะคะเป็นอาทิตย์เลย ยังไม่ได้เลยทุกคนนะคะข่าวที่เขาบอกว่าเฮ้ยต้องเก็บเงินสดเนี่ยมันใช่แล้วแหละ ดูทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้ง่ายอะนะคะดูแบบมีวิบากกรรมมีปัญหานะคะตัวคุณเองได้เจอในเรื่องของสภาวะปัญหาการเงินด้วยนะคะเคยเดือดร้อนเรื่องการเงินด้วยก็ได้แต่ตอนนี้ นะคะอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าคือ เรียกได้ว่าสามารถบริหารจัดการชีวิตได้แล้วเนาะเราเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับการเงินนะคะ ฉะนั้นก็ต้องวางแผนเรื่องการเงินด้วยนะถูกขัดขวางในเรื่องของการงานการเงินเนาะแล้วก็มีผลต่อการใช้ชีวิตอะ ตัวของคุณเป็นคนที่ชอบร้องรำทำเพลงนะคะอาจจะมีเสียงไพเราะอาจจะเป็นนักร้องเป็นนักแสดงเป็นคนที่มีชื่อเสียง นะคะแล้วก็มีลักษณะของการที่แบบเหมือนทำอาชีพการงาน นะเป็นเจ้านายตัวเองอะไรเงี้ยเป็นผู้นำครอบครัวเป็นหัวหน้าครอบครัว ชีวิตของคุณณตอนนี้เวลานี้อาจจะมีใครบางคนนะที่แบบอยากจะกลับมาขอคืนดีเป็นเพื่อนเก่าเป็นแฟนเก่าเป็นคนรักเก่า ตัวของคุณนะเป็นคนที่โดดเด่น นะคะมีชื่อเสียง นะในสังคม ในอาชีพสายงานที่คุณทำอะนะคะคุณมักที่จะได้รับการคัดเลือกได้เป็นแถวหน้าได้เป็นแนวหน้าได้เป็นหัวหน้างานหรือว่าเป็นคนที่แบบเหมือนร่วมกิจกรรมที่แบบเรียกว่า เป็นหัวหน้ากลุ่มก็ได้นะคะนี่คือพลังงานของคุณเนาะโดดเด่นอะ ไม่แปลกใจหรอกที่มีศัตรูนะคะก็โดดเด่นซะขนาดนี้เป็นคนประสบความสำเร็จซะขนาดนี้เป็นคนวางแผนชีวิตดีขนาดนี้เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะฉะนั้น เรามาดูกันว่า คุณและศัตรูของคุณเนี่ยชีวิตของใครจะดีกว่ากัน ชีวิตของใครจะดีกว่ากันนะคะเราใช้ไพ่สำรับเดียวกันนะ เราอ่านตามหน้าไพ่ ก็ไปดูกันเอาเองเนาะว่า คนที่คุณถามถึงคนที่เหมือนมองคุณเป็นศัตรูเขาเขามองคุณเป็นศัตรูเขาคุณมองเขาเป็นศัตรูเขาอะไรเงี้ยนะคะก็ไปดูนะคะว่าชีวิตของเขาเป็นแบบนี้หรือเปล่า เป็นแบบตามหน้าไพ่หรือเปล่าหรือว่ายังไม่เป็นถ้ายังไม่เป็นก็ไปดู นะคะ ว่าเป็นไหมนะคะไม่มีใครที่แบบสร้างวิบากกรรมสร้างเวรสร้างกรรมกับคนอื่นแล้วไม่ได้รับผลกรรมนะคะทุกคนได้รับผลกรรมหมดจะเร็วจะช้า ขึ้นอยู่กับบุญกุศลที่ ยังไม่หมดนะ ถ้าเขายังมีชีวิตที่ดีมีความสุขเนี่ย ก็คือบุญเขายังเยอะแยะ เขามีบุญเก่าเยอะ เขากินบุญเก่านะคะ แต่ถ้าเขาเจอกรรมแล้ว นะเขาเจอในช่วงที่คุณอาจจะไม่ได้ไปติดตามชีวิตของเขาก็ได้นะคะ เขาอาจจะไปแอบเจอไปเจอแล้วก็ตั้งตัวขึ้นมาใหม่ได้ มาสร้างกรรมดีใหม่นะคะ ชีวิตของเขาก็จะดีขึ้น คุณอาจจะไม่เห็นความทุกข์ของเขานะคะ เนาะก็บอกว่าเอ้ยไม่เห็นเขาจะรับกรรมนะเขาอาจจะรับแล้ว หรือว่าเขาอาจจะยังไม่รับก็ได้ คุณไปตามติดชีวิตของเขาตลอดเวลาหรือเปล่าล่ะ คุณอยู่บ้านเดียวกันกับเขาหรือเปล่าล่ะ คุณจะไปรู้ได้ไงนะคะ เรามาดูกันชีวิตคุณและชีวิตของศัตรู ชีวิตใครจะดีกว่ากันนะคะ แบ่งเป็น2สำรับ เราก็จะมาอ่านพลังงานของคุณก่อน เนาะชีวิตของคุณเป็นอย่างไร The Empress กับหัว ก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบนะคะ แต่ก็จะพยายามที่จะทำให้สมบูรณ์แบบเนาะ บางคนบางท่าน นะคะ เคยเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย เคยเป็นภรรยานะคะเป็นหนึ่งเดียวในใจของคุณอะไรเงี้ยนะคะ เป็นหนึ่งเดียวในใจของเธอ แต่อยู่ดีๆวันดีคืนดี เจอวิบากกรรมนะคะ ก็เลยทำให้ระหกระเหิน นะคะ ชีวิตครอบครัวแตกแยกแตกร้าว เนาะ แต่คุณก็เป็น The Magician อะมันคือการได้รับบททดสอบ ได้รับบททดสอบให้คุณเป็นผู้ตื่นรู้ ให้คุณเป็นผู้ที่เข้าใจความทุกข์ นะคะ เข้าใจความทุกข์แล้วก็เรียนรู้กับมัน นะคะ ถ้าหากคุณไม่เรียนรู้เนี่ยชีวิตคุณจะเป็นยังไงนะคะชีวิตของคุณจะ ไม่ได้เจอโอกาสดีๆนะคุณต้องเรียนรู้กับความเจ็บปวด ความทุกข์ความทรมาน เรียนรู้ในเรื่องของบาปบุญคุณโทษ นะ เรียนรู้ว่าไอ้สิ่งที่ทำที่ผ่านมาเนี่ย นะคะมันมีผลอย่างไรต่อชีวิต นะคะ ไม่ใช่แบบสร้างเวรสร้างกรรมแล้วจะมีความสุขไปตลอดนะจนตุยอะไรเงี้ย ไม่ใช่ ทุกคนมีทั้ง การสร้างกรรมดีแล้วก็กรรมไม่ดี ฉะนั้นนะเกิดมาชาติเนี้ย มันไม่สามารถที่จะ ดิ้นหลุดนะคะ หรือว่าหลุดรอด เรื่องของกรรมร้ายไปได้ ต้องเจอกรรมไม่ดี แล้วจะทำให้ตัวของคุณเนี่ยได้เดินหน้าต่อในชีวิต บางคนท่านคือแบบรวยล้นฟ้า มีเงินมีทอง อยู่ดีๆไปสร้างวิบากกรรมนะคะ ขับรถชนคนตุยเย่ นะคะ แล้วก็เจอผลกรรม ชีวิตของคุณ ครอบครัวของเขาอ่ะแบบ ถ้าคุณไปขับรถชนคนที่เขาเป็นหัวหน้าครอบครัวที่เขารับผิดชอบลูกนะ รับผิดชอบเมีย รับผิดชอบพ่อแม่ หาเงินหาทองเลี้ยงดูพ่อแม่อย่างเงี้ย คุณก็สร้างกรรมหนักนะ ถ้าคุณไม่ไปรับผิดชอบในค่าใช้จ่าย นะคะ คุณก็จะได้รับวิบากกรรมตรงนั้นหนักมาก นะ เพราะว่าคุณไปทำให้หัวหน้าครอบครัวของเขาตุยเย่ นะก็เหมือนกัน ถ้าคุณไปทำให้ใครเขาตกงานนะออกงาน เขาเป็นหัวหน้าครอบครัว เขาเป็นคนที่หาเงินเลี้ยงดูลูกของเขา แล้วเขาต้องเป็นคนที่สร้างความมั่นคงในชีวิตให้กับลูกให้กับพ่อแม่ นะคะ มีคนที่พึ่งพาเขาเยอะแยะมากมาย แล้วคุณไปทำให้เขาตกงานอ่ะ แล้วเขาต้องลำบาก คุณคิดว่าคุณจะได้รับกรรมไหมล่ะ ฉะนั้นนะจะทำกรรมกับใครแต่ละคนเนี่ย คิดดูให้ดี เพราะวิบากกรรมมันจะตามมาทีหลังแน่นอน มันอาจจะไม่ได้ตามวันนี้วันที่คุณทำร้ายเขานะ แต่มันอาจจะตามเมื่อไหร่ก็ได้ มันจะทยอยทวีคูณนะคะ ในเรื่องของวิบากกรรมตรงนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะคะ มันไม่ได้ทำให้คุณเห็น ฉะนั้นคุณจะต้องไปเรียนรู้กับความเจ็บปวด คุณจะต้องไปเรียนรู้กับการพัฒนาตัวเอง นะคะ เหมือนกลุ่มคนที่นะกลุ่มแสงอะไรเงี้ย ที่เขาบอกกลุ่มแสง กลุ่มตื่นรู้ นะคะ ตื่นรู้มาจากอะไร ตื่นรู้เพราะว่าเคยสร้างกรรมค่ะ นะกรรมไม่รู้ชาติไหนภพไหน แต่ต้องมาตื่นรู้ในภพนี้ชาตินี้ ต้องมาเจอกรรม ต้องมาเจอกรรมในภพนี้ชาตินี้ นะคะ เพื่อที่จะเรียนรู้ เพื่อจะตื่นรู้ เพื่อจะเข้าใจในการรู้จักเอาตัวรอด ในการรู้จักนะบาปบุญคุณโทษ ในการที่มาสอนมาบอกคนอื่น เฮ้ยนะสร้างวิบากกรรมสร้างกรรมกับคนอื่นมันไม่ดีนะ จะได้สอนคนอื่นต่อๆไปเขาจะได้ไม่ทำนะคะ นี่คือผู้ที่ตื่นรู้จากแสงนะคะ ก็เคยสร้างกรรมนั่นแหละ นะคะ แต่ไม่รู้กรรมในภพไหนชาติไหน นะ ซึ่งตัวของคุณเนี่ยก็จะได้หลุดพ้นจากความทุกข์ คุณจะมีความสุขนะคะ หลังจากที่คุณได้ชดใช้บ่วงกรรมตรงนั้นเรียบร้อยแล้ว ชีวิตของคุณจะมีแต่ความสำเร็จ มีแต่ความเจริญก้าวหน้านะคะ แล้วตัวของคุณเองก็จะเหมือนกับว่าได้รับนะ ได้รับสิ่งดีๆนะ ได้ทำในสิ่งที่ดีนะคะ ได้มีความพยายามที่จะแบบเรียกว่าเหมือนกับจะต้องหลุดพ้นนะ จะต้องเอาตัวเองออกมาจากสภาวะสถานการณ์ความเดือดร้อนตรงนั้นให้ได้ ตื่นรู้ให้ได้ เข้าใจให้ได้ เรียนรู้ให้ได้ มีให้ได้ รวยให้ได้นะคะ ประสบความสำเร็จให้ได้ เหมือนถ้าแบบดวงของคนที่นะเสื่อผืนหมอนใบอะนะมาเป็นคนจีน หอบเสื่อหอบหมอนมาใบหนึ่งมาทำงานอยู่ประเทศไทย นะจนแบบดันด้นขยันนะคะหาธุรกิจ นะสร้างธุรกิจให้กับตัวเองจนร่ำรวยนะคุณก็จะเป็นแบบนั้นแหละ จากที่คุณเคยมี คุณก็นะกลายเป็นคนไม่มี เพราะนะการไม่วางแผนชีวิตของตัวเอง ท้ายที่สุดแล้ว คุณจะสามารถตื่นรู้ถ้าคุณเหมือนกับว่าอดีตนะคะคุณเกิดมาในครอบครัวที่ลำบากยากจน แล้วโตขึ้นมาคุณจะต้องกลายเป็นคนรวย พื้นดวงชะตาของคุณอยากให้คุณเป็นคนรวย แต่คุณจะรวยเพราะอะไร นะรวยเพราะความพยายาม รวยเพราะความขยันของคุณนั่นแหละ คุณถึงจะรวยได้ คุณถึงจะประสบความสำเร็จได้ คุณถึงจะเป็นมนุษย์แสงได้นะคะ มนุษย์ผู้ตื่นรู้ประสบความสำเร็จ ทุกคนต้องเจอความลำบากกันมาก่อน เจอความเจ็บปวด เจอความเสียใจมาก่อนนะคะ ชีวิตของคุณก็ไม่ได้สบายนะ ชีวิตของคุณก็คือเจอเรื่องราว เจอความเจ็บปวดมาเยอะ เจอความผิดหวังมาเยอะ กว่าจะมีความสุขได้เนี่ยนะคะ ผ่านความทุกข์ ผ่านปัญหา ผ่านอุปสรรคมาเยอะ ผ่านการแต่งงานมาหลายครั้ง นะคะมากกว่า1คนขึ้นไป นะคะ แล้วก็เหมือนกับกว่าที่จะ เรียกว่ามีความสุขให้กับตัวเองได้เนี่ย กว่าจะเจอคนที่รัก กว่าจะเจอคนที่ดีนะคะ ก็ผ่านการแต่งงานเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายมาเนี่ย แล้วก็มีความสุข มีคนที่ดี เจอคู่ที่ดี เจอความรักที่ดีได้ เห็นไหม นะคะยังไม่ได้ ตุยเย่ไปไหนเลยนะคะ ครึ่งค่อนชีวิตเองเนี่ยนะ พลังงานของ King of Cup ซึ่งจะมีคนที่จะเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณนะ บางคนบางท่านคิดบอกว่า ไม่อยากจะมีครอบครัวแล้ว นะ เบื่อกับการทำงาน เบื่อกับการหาเงิน เบื่อกับการสร้างครอบครัว แต่มันจะมีค่ะ นะ คุณเหมือนกับว่าคุณจะมีคนที่ เรียกว่ามารักมาชอบมาสนใจคุณมามอบความสุขให้กับคุณนะคะ เหมือนกับว่ามาพาคุณฉุดขึ้นจากเหวนะ คุณเหมือนกับว่าเคยเจอสภาวะนะ ความสัมพันธ์ที่เรียกได้ว่าทำให้คุณทุกข์ทรมานใจ จนทำให้คุณปิดใจปิดกั้นโอกาสของคุณนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าณตอนนี้เวลานี้คุณน่าที่จะ เรียกว่าเหมือนเจอสภาวะสถานการณ์ความเจ็บปวดความเสียใจ จนทำให้คุณเหมือนบล็อกตัวเอง หรือว่าเอาตัวเองออกมาจากกลุ่มผู้คนสังคม คนที่ทำร้ายคุณอะนะคะ แต่เชื่อว่าคุณอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยแหละ แต่สักวันหนึ่งมองว่าคุณจะสามารถจะหลุดพ้นจากความทุกข์ นะคะ สามารถจะหลุดพ้นออกจากวังวนของความเจ็บปวดของคุณได้นะ คุณสามารถจะเข้าใจได้ คุณสามารถให้อภัยได้ นะ มันเหมือนความเจ็บปวดตรงนี้มันทำให้คุณรู้สึกเบื่อเหนื่อยลำบาก นะ ไม่อยากจะไปต่อบางคนบางท่านนะคะ แต่คุณจะได้ไปต่อนะคะ เนี่ยความสมบูรณ์รอคุณอยู่ ความสุขรอคุณอยู่ในอนาคต จะมีคนเข้ามาหาคุณ จะมีคนที่เข้ามาฉุดรั้งนะ คุณไม่ต้องทำอะไรเลย คุณอยู่นิ่งๆเลย นะ คุณไม่ต้องวิ่งหา คุณไม่ต้องวิ่งล่า นะคะความสุขจะมาหาคุณ คนที่รักคุณ คนที่อยากจะพาคุณนะไปสู่ความสุข ความสำเร็จ ความสมหวังกำลังจะมาหาคุณแล้วนะคะสำหรับคนโสด เนาะหรือว่าสำหรับใครที่แบบเหมือน ผิดหวังในด้านความรัก คุณจะเจอความรักที่ดี คุณจะเจออาชีพการงานที่มั่นคงนะมีอนาคตหรือว่าความสำเร็จแน่นอน เรามาดูชีวิตของศัตรูนะคะ แตกต่างกันยังไงอุ้ยศัตรูส่องคุณนะคะ ศัตรูพลังงานของศัตรูคนนี้ก็รู้สึกว่า มีความที่แบบเอาแต่ใจตัวเองนะ หลังจากที่เขาน่าที่จะไปเจอเหตุการณ์สถานการณ์ ที่มันเป็นในเรื่องของวิบากกรรมอะโชคชะตา ที่ทำให้เขาต้องเรียกว่า เข้าใจเลยนะ กับสิ่งที่เขาเจอ กับการที่เขาไปเจอความรักความสัมพันธ์ กับการที่เขาไปเจอเพื่อน ไปเจอสังคม เขาก็คิดว่าชีวิตของเขาเนี่ย ดีเลิศประเสริฐศรีนะคะ ประมาณที่แบบมีทุกอย่างประสบความสำเร็จทุกอย่าง มีแต่คนห้อมล้อมเขา มีแต่คนชื่นชมสรรเสริญยกย่องเขา เขามีเพื่อนที่ดี มีความรักที่ดี มีภรรยาสามีที่เกื้อกูลสนับสนุนเขา ตำแหน่งหน้าที่การงานนะมีความเจริญก้าวหน้า มีความมั่นคง มีอีโก้นะคะโดยเฉพาะคุณศัตรูที่เป็นผู้ชายอ่ะเขาก็มีความที่แบบเย่อหยิ่งทรนงในตัวเอง ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือแบบ นะคะฉันเลิศฉันเชิดนะฉันมีแต่คนมารักมาชอบฉันมีความสุข นะคะ แต่ชีวิตเขาไม่มีความสุขนะ สิ่งที่เขาเคยมี สิ่งที่เขาเคยเป็น สิ่งที่เขาเคยได้ มันจบไปแล้วนะคะมันเหมือนมันหมดไปแล้วอะมันหมดเวลาของความสุขไปแล้ว มันหมดในเรื่องของการที่ตัวของเขาเนี่ยอุ้ย The Devil ออกมาเชีย ชีวิตของเขาตอนนี้มีแต่สภาวะนะคะ ความ toxic ปัญหาหนี้สิน ปัญหาความสัมพันธ์ ปัญหารุมเร้า ปัญหา third party รักสามเศร้า ภรรยาสามีนะคะ คู่รักนะ มีกิ๊กมีชู้ ความสัมพันธ์ที่แบบคลุมเครือ ความสัมพันธ์ที่เปิดเผยปกปิด เอ้ยไม่เปิดเผย ความสัมพันธ์ที่ปกปิด ปิดบัง ความสัมพันธ์ที่มีลับลมคมในนะคะ ไปตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่าคือกลืนไม่เข้าคายไม่ออก นะคะต้องอยู่ในสภาวะของการที่แบบมีรักซ้อนมีรักสามเศร้า นะคะแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ที่จะต้องเปย์จะต้อง support จะต้องให้ตลอดเวลา ไม่มีที่สิ้นสุด เหมือนคู่รักคนรักของเขาอะเหมือนหลอกให้เขาเปย์อารมณ์เนี้ยนะคะหลอกให้เขาเปย์หลอกให้เขาหาเงินหาทองให้ใช้ นะคะ แล้วก็เหมือนขายฝันให้กับเขาอารมณ์นี้ เขาทนอยู่กับ ความรักความรักที่มีแต่นะความฝันลมๆแล้งๆความรักที่มีแต่คารม ความรักที่เหมือนกับว่าขายฝันนะคะตัวของเขาเนี่ยอยากจะหลุดพ้นออกจากสภาวะปัญหาตรงนี้เหลือเกิน ทั้งๆที่เขาก็มีโอกาส นะแต่เขาก็ไม่เลือกโอกาสให้กับเขา เขาเลือกที่จะจมอยู่กับความทุกข์ จมอยู่กับความรักความสัมพันธ์ จมอยู่กับอดีตนะคะ แล้วก็ไม่ยอมตัด นะเป็นคนที่จมอยู่กับความทุกข์มากๆเลยไม่ยอมตัดไม่ยอมเปิด ไม่ยอมเหมือนกับว่าไขว่คว้าโอกาสที่ดีเข้ามาในชีวิตอาจจะมีคนที่ดีอาจจะมีเพื่อนที่ดีอาจจะมีงานที่ดีสังคมที่ดีแต่เขาเลือกที่จะอยู่ที่เดิม เลือกที่จะอยู่นะสถานที่เดิมๆกับความรู้สึกเดิมๆความทุกข์ความเจ็บปวดเหมือนเขายังไม่หลุดพ้น ในเรื่องของวิบากกรรมอ่ะเขาต้องชดใช้นะคะ เขาต้องชดใช้กรรม นะกรรมที่เหมือนกับว่าเกิดขึ้นกับเขาโดยที่ เขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกับคุณไว้นะโดยเฉพาะวิบากกรรมของคนที่แบบหักหลังคุณในด้านความรัก นะความรักที่เขาเลือกคนที่เขาเลือกท้ายที่สุดแล้วเขาถูกหักหลังเขาถูกทรยศ เขาถูกมือที่สามนะคะสวมเขา หรือว่านะเขาถูกมือที่สามหลอกลวงขายฝันให้หาเงินหาทองให้ใช้ นะแต่ท้ายที่สุดแล้วมือที่สามก็ไม่ได้ ให้ความรักให้ความชัดเจนกับเขาเหมือนขายฝันเหมือนหลอกไปวันๆนะคะแล้วก็ คนคนนี้ศัตรูของคุณเนี่ยน่าจะมีปัญหาการเงินด้วยปัญหาการเงินที่แบบทำธุรกิจการงานอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ นะไปมีความรักความสัมพันธ์ก็ถูกหลอกนะไปรักใครชอบใครก็ถูกหลอกให้เปย์ถูกหลอกให้ชอบ นะคะเป็นคนที่แบบเหมือนไม่มีพลังงานในการใช้ชีวิตไม่มีความสุขนะกับเพื่อนกับสังคมไม่มีในเรื่องของการเงินมีค่าใช้จ่ายเยอะมีหนี้สินเยอะดูสิโอ้โห7ถ้วยมีค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมายนะค่าเทอมลูกค่าบ้านค่ารถค่าซ่อมรถนะค่าบ้านค่านะจิปาถะญาติพ่อแม่พี่น้องเจ็บไข้ได้ป่วย นะถูกหยิบยืมเงิน นะคะค่าใช้จ่ายรุมเร้าอะแต่สิ่งที่เขาอยากได้เยอะแยะนะคะสิ่งที่เขาอยากได้สิ่งที่เขาอยากมีสิ่งที่เขาอยากเป็น นะมันไม่ได้มันไม่มีมันไม่เป็นมันไม่ได้อย่างคุณอะนะคะคุณยังมีความที่แบบเฮ้ยมีความขยันทำอะไรก็ประสบความสำเร็จมีความมุ่งมั่นมีความที่แบบทำอะไรก็เหมือนกับว่ามีแต่สิ่งดีๆ นะคะ แต่ตัวของคุณก็คือเหมือนจะมีคนเข้ามาช่วย support อะแต่ศัตรูของคุณเหมือนมีแต่คนเข้ามากอบโกยหาผลประโยชน์ นะคะนี่คือชีวิตของคุณกับชีวิตของศัตรูของคุณแตกต่างกันมากนะ เขาจะมีแต่คนที่มาหวังผลประโยชน์จากเขานะคะมาหาผลประโยชน์จากเขามาหลอกให้เขารักมาหลอกให้เขาชอบ มาหลอกให้เขาเปย์นะคะท้ายที่สุดแล้ว นะอนาคตเนี่ยมีแต่หนี้สินน่ะนะคะ ชีวิตไม่มีความสุขนะแตกต่างจากคุณมากคุณจะมีคนเข้ามาช่วย support นะมาช่วยเปย์ มาหาให้นะโดยเฉพาะผู้หญิงนะจะเจอหนุ่มสายเปย์นะคะแต่ถ้าผู้ชายก็คือแบบคุณก็จะมีคนที่มาสนับสนุนมาเป็นคนที่ชี้แนะแนวทางในเรื่องของการเงินการงานให้กับคุณ นะมาช่วยกัน support นะมาช่วยกันหามาช่วยกันเหมือนกับว่า มามอบความสุขให้อ่ะเหมือนไม่ได้มากอบโกยไงเจอความรักที่ดีนะของคุณอ่ะนะส่วนศัตรูเนี่ยเจอคนมากอบโกย เจอคนมาหาผลประโยชน์ นะคะแตกต่างกันมากฟังเพื่อไปแก้ทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ